ซึ่งทางด้านของกัมพูชานั้นก็ได้มีการปัดความร่วมมือกับแฮกเกอร์ของเกาหลีเหนือในการโจมตีไซเบอร์ไทย ทางด้านสำนักข่าวของกัมพูชานั้นได้มีการรายงานว่ากระทรวงไปรษณีย์และโทรคมนาคมของกัมพูชาได้ออกมาแถลงการณ์เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี้ ซึ่งได้บอกว่าชาวกัมพูชานั้นไม่ได้ร่วมมือกับกลุ่มของแฮกเกอร์ชาวเกาหลีเหนือเพื่อทำการโจมตีหน่วยงานต่างๆของไทย พร้อมยังกล่าวอ้างว่ามีกลุ่มของแฮกเกอร์ชาวไทยทำการโจมตีทางไซเบอร์ต่อระบบออนไลน์ของรัฐบาลกัมพูชาเกือบทั้งหมด เพื่อทำการแถลงการณ์ของกระทรวงไปรษณีย์และโทรคมนาคมของกัมพูชา ได้ระบุว่าสืบเนื่องมาจากข่าวที่มีการเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียจากไทยที่ได้มีการอ้างว่ากัมพูชานั้นได้มีการร่วมมือกันกับแฮกเกอร์ของเกาหลีเหนือ เพื่อทำการโจมตีทางไซเบอร์ต่อบางหน่วยงานของไทย ซึ่งทางด้านของกระทรวงนั้นก็ขอชี้แจงว่ารัฐบาลกัมพูชาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆต่อกลุ่มของแฮกเกอร์เกาหลีเหนือนี้ อีกทั้งข้อกล่าวหาดังกล่าวนี้ก็ได้เป็นความพยายามของไทยที่จะทำลายชื่อเสียงของกัมพูชาในเวทีระหว่างประเทศ คล้ายกันกับความพยายามต่างๆในอดีต ซึ่งนอกจากนั้นกระทรวงไปรษณีย์และโทรคมนาคมของกัมพูชายังมีการอ้างว่าตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี้กลุ่มแฮกเกอร์ของชาวไทยได้มีการก่อเหตุในการโจมตีทางไซเบอร์ต่อระบบออนไลน์ของรัฐบาลกัมพูชาเกือบทั้งหมด ซึ่งในระบบของการรักษาความมั่นคงทางด้านของไซเบอร์กัมพูชาสามารถที่จะทำการสกัดกั้นความพยายามดังกล่าวนี้เอาไว้ได้ และยังได้รับผลกระทบเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น สุดท้ายนี้จากการแถลงการณ์ดังกล่าวนี้ยังขอให้สาธารณชนรับรู้ถึงข้อเท็จจริงเหล่านี้